ครับ3 2
ชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ดวงชะตาในเดือนมีนาคม 2569 นะ เดือนที่ชาวลัคนาราศีพิจิกนั้นนะครับ ดาวไปอยู่ในตำแหน่งที่ถือได้ว่านะครับ ดาวไปเล็งอยู่ เล็งไปยังเรือนการงานของคุณหลายดวง เป็นเดือนที่คุณต้องให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องของการงานและที่อยู่อาศัยมากเป็นพิเศษ ดาวที่มีการโคจรแบบนี้นั้น ชาวลัคนาราศีพิจิกหลายคนมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของงาน หลายคนมีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของที่อยู่อาศัย แต่ทั้งหมดทั้งมวลนี้ล้วนแล้วแต่นะครับ ส่งผลให้ชาวลัคนาราศีพิจิกมีวิถีทางของชีวิตที่ก้าวหน้ายิ่งขึ้น 1-5 นะครับ อย่าไป take action อะไรมากมาย ระวังคำพูดระวังการแสดงออกเรื่องใดไม่ใช่เรื่องของตนเลี่ยงๆซะไม่ต้องเข้าไปเกี่ยวข้อง 6-10 นะครับ happy สบายใจขึ้น คนที่มีคู่ครองอยู่คู่ครองจะสนับสนุนในทุกทาง คนที่มีปากเสียงไม่เข้าใจกับคนรักคู่ครอง คู่ครองจะหันหน้ามาคุยกันดีขึ้น 11 จนถึง 15 นะครับ จะมีการตัดสินใจที่สำคัญ อาจจะเป็นในเรื่องของงานหรือการทำอะไรบางอย่าง 16 ถึง 20 ช่วงนั้นเซ็งๆ เบื่อๆ ในเรื่องความรัก เกิดความน้อยอกน้อยใจ เกิดความรู้สึกจุกจิกยุ่งยากใจอยู่ 21 จนถึง 25 การเงินจะดี 21 จนถึง 25 จะมีข่าวดีในเรื่องของการเงิน มีโอกาสที่จะมีรายได้เข้ามา เป็นรายได้พิเศษ เป็นรายได้ที่ได้นอกเหนือจากที่คุณเคยได้ แล้วก็ 26 จนถึง 31 ช่วงนั้นแก้ปัญหาเรื่องงานเยอะหน่อย จริงๆแล้วเนี่ยสิ่งที่อยากจะบอกกับชาวลัคนาราศีพิจิกก็คือว่า คุณนะครับต้องให้ความสำคัญกับเรื่องของงานเป็นอันดับหนึ่งเลยนะครับในเดือนมีนาคม เพราะว่าดาวเล็งไปยังเรือนการงานหลายดวง และดาวเจ้าเรือนการงานเองก็อยู่ในตำแหน่งตรีโกณร่วมธาตุน้ำกับลัคนาราศีของคุณ มันมีบริบทแห่งการเปลี่ยนแปลงการขยับเขยื้อนอะไรบางอย่างในเรื่องของงานที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นจะต้องให้ความสำคัญ หรือต้อง ใช้ความสามารถมากเป็นพิเศษ ส่วนในเรื่องของความรักนั้นนะครับ ต้องบอกว่าชาวลัคนาราศีพิจิก ใครที่ความรักไม่ค่อยแฮปปี้มาก่อนหน้านี้พยายามหันหน้าคุยกัน เรื่องใดที่ผ่านไปแล้วอย่าเอามาจุกจิกใจแล้วก็จะผ่านไปได้ แต่ถ้าคุณยังติดอยู่กับความรู้สึกขัดแย้งความรู้สึกที่ทำให้คุณไม่แฮปปี้ นะครับ ต้องพิจารณาให้ดี เพราะว่าความรักในช่วงเดือนนี้มันมีบทบาทสำคัญกับคุณไม่น้อย นะขอให้ดูให้ดีอะไรที่ทำให้ตัวคุณเองนั้นขุ่นข้องหมองใจ นะครับพยายามเลี่ยงพยายามอย่าเอาตัวเองเข้าไปเกี่ยวข้องถือว่าดีที่สุดแต่ถ้าเกิดใครที่มีปากเสียงมีปัญหากันก่อนหน้านี้เคลียร์ได้ควรจะเคลียร์ และนี่คือคำพยากรณ์ของชาว ลัคนาราศีพิจิก กับดวงชะตาประจำเดือนมีนาคม 2569 อีกเรื่องหนึ่งที่ผมอยากจะบอกชาวพิจิกนะช่วงเดือนนี้อย่าไปใช้เงินผิดประเภท ดาวการเงินของคุณไปอยู่ในเรือนมรณะ นะครับพยายามอย่าเอา ผมกลัวจริงเลยการที่ไปซื้อของหรือการที่ไปใช้เงินผิดประเภท มันจะทำให้เกิดความเสียหายระวังสิ่งเหล่านี้เลี่ยงได้เลี่ยงแล้วก็จะผ่านไปได้ด้วยดี อย่าไปซื้อของอะไรที่ไม่จำเป็นใครที่จะซื้อของใหญ่ๆอะไรเบรกไว้ก่อน นะครับเดี๋ยวมันซื้อมาแล้วกลายเป็นภาระและทำให้คุณหงุดหงิดใจภายหลังนะขอให้ชาวลัคนาราศีพิจิกทุกท่านโชคดีไปก่อนสวัสดีครับ